สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง เรียกได้ว่าดีวันดีคืนจริงๆนะครับสำหรับราสมุส ฮอยลุนที่เริ่มยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เขายิงประตูปลดล็อกในเกมลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกกลับมาชนะแอสตันวิลล่าได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาก็เริ่มจะติดเครื่องและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง และช่วงนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆ เพราะเขาสามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมาได้ห้านัดติดต่อกันแล้ว และประตูล่าสุดที่เขายิงได้ก็เป็นการยิงแอสตันวิลล่าอีกแล้ว เรียกได้ว่าเขายิงประตูแอสตันวิลล่าได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยทีเดียว ถ้าย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาล สิบสี่ เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเขายิงประตูไม่ได้เลย ถึงแม้เขาจะยิงประตูในแชมเปี้ยนลีกได้บ้าง แต่นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะลบคำสบประมาทของใครหลายๆ คน ที่เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการลงทุนซื้อตัวเขามาในราคาที่แสนแพงจากอตาลันตา ว่าจะเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวอีกครั้งของแมนยูไนเต็ดหรือเปล่า แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของยุคสมัยนี้ เพราะการที่ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งลงทุนซื้อกองหน้ามาในราคาที่แพง แต่ว่ากองหน้ายังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าคุ้มกับเม็ดเงินที่สโมสรลงทุนไปหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีเสียงวิจารณ์ต่างๆ ตามมา แต่ก็ต้องชื่นชมกับทัศนคติของเด็กหนุ่มคนนี้ เขายังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อม และทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป โดยไม่ตอบโต้กับเสียงวิจารณ์ต่างๆ ที่เริ่มพุ่งมาที่เขามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเพียงหวังว่าจะใช้ผลงานในสนาม เพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพของเขาในสักวันและประตูชัยในเกมกับแอสตันวิลล่าที่ทีมพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ ก็เหมือนตัวจุดชนวนความมั่นใจให้กับฮอยลุน และประตูนั้นไม่ใช่แค่เป็นประตูแรกของเขาในลีก แต่มันยังเป็นประตูที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้ทีมคว้าสามแต้มได้ในเกมนั้นอีกด้วย เด็กคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความมุ่งมั่นตั้งใจเท่านั้น แต่เขายังใฝ่ที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และจากการเปิดเผยของริโอเฟอร์ดินานด์ผ่านรายการ YouTube ของเขาเองในช่วงที่โรบินฟานเพอร์ซี่มาเรียนรู้งานโค้ชที่สโมสร ก็เป็นทางด้านฮอยลุนที่เข้าไปขอคำแนะนำจากอดีตดาวยิงรุ่นพี่ เพื่อนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาตัวเขาเอง สิ่งนี้น่าจะเป็นผลดีต่อสโมสร เพราะยิ่งนักเตะอยากพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่ สโมสรก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ไปเต็มๆเช่นกัน ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฮอยลุนเริ่มจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงแม้หลังจากนี้เขาอาจจะไม่ได้ยิงประตูทุกนัด แต่อย่างน้อยเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นกองหน้าที่ทีมสามารถพึ่งพาได้ และยังทำให้กองหลังฝ่ายตรงข้ามจะประมาทเขาไม่ได้อีกแล้ว หลังจากนี้ ก็หวังว่าเขาจะรักษามาตรฐานการยิงประตูแบบนี้ให้ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ สวัสดีครับ